แม่งซ้ำ
เดี๋ยวรอมันรอมันรอมัน
มันจะมาซ้ำพี่
เฮ้ยเห็น
เต้อยู่ไหนวะเกือบตายไปช่วยพี่นกก่อนไปช่วยพี่นก อาจารย์เอ้ยเต้มันกลับมานะมันกลับมานะระวังระวัง
เอามายัง ไหนอะกู
<laughs>
ตายไหมเลยสัตว์
มันหลบได้
มันตายไหม
เจอ RPG ผมดิ
ตายเหรอ
เอา เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
SL
ไหนอยู่ไหนพี่นก
ชี้ไว้แล้วอ่ะ
อาจารย์มีคูณ6พอดี
พี่จีอยู่ไหนเทน
อะไร
พี่จี
RPG อยู่ในบ้านเล็กอ่ะตามมาตามมา
เต้มานี่มา RPG เอา
เออเนี่ย
อยู่ที่ผมเนี่ยฮัลโหล
ฮัลโหล
อยู่นี่เต้ไปไหนอ่ะ
เอ้าพี่หาพี่นกเฉย ชื่อพี่ชื่อ ไหนวะเอาไว้ละ
ว่ะ
เต้
ยิงอ่ะเนี่ย
มีค่านะหรือไม่ค่ามีอะไร
อะไรวะ แล้วมีอะไร
พี่พี่ ตายสองก็ตายมาแล้วนะ
RPG RPG
มันไปไหนนะเมื่อกี้มันลงคนหนึ่งอ่ะมันอาจจะหลบเรารอยิง
สองสาม
หาสโคปไม่ได้เลย โอ้ โอ้เจอแล้ว
เฮ้ยเจอคนแล้ว
มายิงก่อนเลยหาของอยู่
หาอะไร
อ๋อปืนนี้150 นัดมีรถมาด้วยมาเร็ว
เอาไหนไหน
ผ่านไปละ
ไม่ทันนะ
ได้ปืน 150 นัดเว้ย
โอ้โห
รถก็รถเถอะวะ
รอเงียบเงียบเงียบ
ไหนไหน ว่าไปดักรถ ไหนว่าเราจะไปดักรถกัน
ไหนเต้ไหน
ก่อนไหม
เฮ้ย รถตุ๊กตุ๊ก
น่าตกใจตรงไหนวะ
นึกว่าคนไง
ตกใจ
นึกว่าคน
ไปไปลุยแล้ว
เอานี่คนไง
ตายแล้ว
<laughs> ผมฆ่ามันเอง
<laughs>
ผมฆ่ามันเอง
ไอชุดแดงเหมือนไอ้เต้นะ
พี่น้องมีคุณหนึ่งไหมขอหน่อย
ไม่มี ออกจากที่นี่ดีกว่าปวดหัวละ
ทำไม
วะ
นี่เก็บเสียงนะมาทิน
ได้คน ได้คน
ไหน
นะ
ตรงไหน
โอ้โห RPG RPG
ไม่เปลี่ยนเลยว่ะ150 นัดอ่ะ
<laughs> เอ๊ะ
นิ่งเหรอ
ไม่นิ่งอ่ะ
ขอ
พี่นกยิงป่ะเมื่อกี้
อืมไม่ได้ยิงไม่ได้ยิงใครเลย
scope มันอยู่ไหนอะเต้ หาไม่เจอ ขอ scope ได้ไหม
มีคนอยู่แถวนี้นะพี่
ยังไม่ได้ลั่นกระสุนเลย ไหนวะ อ๋อนี่นี่เอง
ได้มีคนหนึ่งทิ้งเหลือๆคว้างๆไหม
ตัวบ่
เดี๋ยวไปบ้านไปหมู่บ้านแป๊บนึงนะ
เอา คนสองบ่
คนไหนก็ได้ที่ไม่ใช้อ่ะ
สองไปก่อน
โอ้เยอะไปเยอะไปมีแล้ว
ไป พี่หากับดักก่อน ใครยิงใครไม่สนละไปหารถก่อนวะ
เอา
ไม่ยิงไม่โดนเลยอ่ะ
เดี๋ยวมันก็มา เตี้ยวบ้านนี้จะไปนู่น
ที่กับดักรถเห็นน้ำเด้อ
ใช่
เจอปืนเทพว่ะอย่ามาเอานะ
อะไร <laughs> เป็นอะไร ปืนเทพอีกแล้ว
แต่ต้องใช้ RPG ก่อน ถึงจะมาเก็บ
เต้เอาคุณ4คูณ6เอาอะไร
คูณหก
เอามาทิ้งไว้กลางถนนเนี่ย
พี่กับดักรถมาทิน
หาไม่เจอหาอยู่
พี่นกได้ข้ามบ้างไหม
เหรอ อะไรนะ
ได้ยิงบ้างไหม
ตัวเดียว ไม่ได้ยิงมั้ง
ไหนว่ามันไม่มาสักทีอะรถอะ
สนับสนุนเหรอ
มั้ง ไม่ได้ยิงหรอก
มันจะมาไหมรถอ่ะ
เฮ้ยเตะไปไป
ก่อน
come on
อย่าหากับดักรถอย่างเดียว
อยู่ไหนวะ
ผมมีกำดักรถอยู่อ่ะ
เอาเหรอมาลงมาลงมา
จะได้มันเอง
เดี๋ยวหาคนยิงนี่ก่อน
ไปไหนแล้ววะ ใช่คนเดียวกันปะเนี่ย
ใช่
น่าจะใช่แล้วมั้งหามันไม่เจออยู่ไหนวะ
อยู่นี่ตายละ อ่ะมีนี่อีกหนึ่ง
มาแล้ว มีคนอยู่แถวนี้ว่ะ
เอามาดิเต้เอามาดิ
อะไรลูกกระสุนวะ
รัวร้อยนัด โอ้โห
ศูนย์พอปะน่ะ
กระสุนบอมนะ
เดี๋ยว300 นัดนุ่น
ไม่พอยิงรถนะ
ได้เอามาให้ที่กับดักรถไหมผมเร็ว
เฮ้ยมายัง
มาเร็ว
เสียงฟ้าร้อง
กับดักรถมา
ไงวะ อ่ะ เฮ้ย
ไปแล้วรถมาแล้วมาทุกคนนะ
มาแล้ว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 
ไหนรถหรือคนไหน
มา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 
รถดี
มัน มาทางนี้ปะเนี่ยนู่นอ่ะ
เต้ เต้ปากไว้เดี๋ยวผมจะยิง RPG
ให้มันมาใกล้ๆก่อนให้ยิงนะ เฮ้ยใครยิงมาดิทีน
มายิงรถ โอ้มันเลี้ยวหรือเปล่า โอ้หยุดเลยอ่ะ
เต้ออกมาเต้ออกมา
ยิงเลยยิงเลย
เอา
โอ้ยยิงไม่โดน
<laughs> ไอ้เต้
อะไรวะ
เอาเป็นไงนัดเดียว
บึ้มแล้ว
ไอ้เต้ ยิง RPG ไม่โดน
เจ็บโอ้
<laughs>
ยยันน้อย
<laughs>
โอ้
ขึ้นเร็วเลยวะ
โอ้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 ของ ว้าวว้าว รวยรวย
มาไคเต้ทีไร รถพังทุกที
รวยเลยรวยเลย
โอ้ 150 นัดผมอ่ะ
<laughs>
รวยเลยรวยเลย
อะไรบ้างวะของดีๆทั้งนั้น
รวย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 
ไอ้จีได้เก็บหมดแล้วแถวนี้
<laughs> ไม่ได้เก็บหมด รวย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 
ไม่น่าเหลืออะไรละ
โอ้ย M24 ตรงนี้นะ RPG อีกลูกนึง ไปเต้เอาเก็บไปอีกลูกนึง RPG
ไอ้ดีๆเลย
ไม่ผมได้กล่องครบแล้ว
ไอ้เต้ยิงพลาด
เฮ้ยอย่าน้อยผมยิงโดน
เหรอ
ผมยิงพลาดผมยิงพลาด
โอ้ได้กล้องมีใครจะเอา
ป่า มีซูมสาม เอาไหมซูมสามอ่ะ
เดี๋ยว มีคนสี่สองอันมาเอาดิ ที่ไว้กลางถนนนี่นะพร้อมปืน 100 นัด
โอ้ โอ้โห โอ้โหโอ้โห เยอะว่ะ
เฮ้ยถอยดิ
โอ้โหโอ้ถอยดิ
มีเก็บเสียงเขาเอาไหม
เอามาไหนไหนไหนมา
เฮ้ย
ไหนไหนเก็บเสียง ไหนเก็บเสียง
มันอยู่ในปืนอ่ะฮัลโหล มันอยู่ในปืนอ่ะ
ปืนมันเหรอ
เสียงเก็บเสียงเอาไอ้ที่ไม่เอาดื้อมันเก็บเฉย
อยู่ไหนเขาหาเนี่ย
โอ้กระทิงไม่ดึงพืชอ่ะ
โอ
<laughs>
นกเดินมาจุ๊บเลย
ไม่เจ้อล่ะ
อะไรวะช่วงมือเปิดอะ ไปดีกว่า ไปละ
เอ้ยวงมาแล้วไปดีกว่าเฮ้ยใครยิงใครยิงใครยิง
ไปดีกว่า
เฮ้ยเมื่อกี้มีคนยิงไอ้เต้เนี่ย
ผมไม่ได้ยิงมันนะ
แต่วงมานะโอ้ยยิงพี่ด้วยโอ้
ยิงโดน ทีนกี่นัดวะ
<laughs> พอแล้วมันตายแล้ว
โอ้ยนี่ปืนสไนเท่ว่ะ เอาวงมาใช่ไหมละ
เต้เอา QV มาขอหน่อย เก็บเสียง
อะ
<laughs>
ให้ไปแล้วเมื่อกี้เดินนี้เอง
ตลกตัวเอง
ก็ไม่เห็น ก็ใครอะเก็บเอาเก็บเอา ตัวแตกแล้วมันกระเป๋าพังแล้วมั้งน่ะ ไหนพี่นกแหละดูดิกระเป๋าอะดูดิกระเป๋าโตแบบจะทะลุแล้วซิปพังแล้วอะ
โอ้โหมันใหญ่ตั้งแต่แรก ยังไม่เต็มเลยเนี่ยยังเหลือ
ดูดิ ไอ้เต้มาดูดิกระเป๋าพี่นกอะ
โอ้ยังเหลือพื้นที่อีก
โคตรโคตรเยอะอะ
นิดนึง <laughs>
<laughs>
เอ็นได้มี RPG อีกเหรอ
มีดิ
ไอ้สไนแต่งมาเว้ย ไปคนเดียววะไม่รอกันเลยวะ
ไปแล้ว
เฮ้ยมาอีกเต้
ไหน
รถเหรอ
เอาไหมล่ะ
ผมทิ้งเลยนัดไปแล้ว
โอ้โห รัวๆเดี๋ยวไปขี่รถไปกันมาแน่
เฮ้ยมีก่อสาม ไม่ได้ก่อสามยัง
เฮ้ย เกือบตาย
มันออกเลยเหรอ
ไอ้ที่ก็ดิยิงมัน
ยิงผมทำไมเนี่ย มันไปแล้วลูกพี่ โอ้โหเฮ้ยใจเย็น
กับดักปืน150แล้วก็โหดเลยว่ะยิง แม็กเดียวระเบิด ยังไม่หมดแม็กเลยนะระเบิดก่อน
มีรถอยู่โน่นนะไม่เอาเหรอ
ผมขี่ความเมื่อกี้ ไปไปไป
ด้วยทีมัน
นี่เข้าวงเลย
ไหนรถที
เอา
ไม่ผมขี่ไปกันรถไอเทม
ได้ไง
<laughs> ความ
คว่ำเหรอ
<laughs> มันเพิ่งพลิกกลับมา
มันยิงยางแตกแล้ว
เต้ยิงยางแตกแล้วเต้
เฮ้ยอย่าไปเชิญข้านะ
เอาวงมานี่หว่า
ออกเข้าใหม่ปะหายิงรถใหม่วะมันดีวะ ผมว่าต้องเก็บ150นะคนละแม็กอะ เฮ้ย เสียงก็มีนี่ว่าไม่มาขออีกวะ
เอาก็เพิ่งได้ไง
อ๋อ
<laughs> อยากได้ QB อ่ะเต้ขอหน่อย
เอาชิบหายเต็มอยู่เมื่อกี้ทำไมไม่เก็บเอาวะ
<laughs> เปลี่ยนกับ M16 ได้ไหม
ไม่ได้
<laughs>
แต่วะ
ไปไปมามา เรา รวมกลุ่มละโอ้โหโชว์โชว์
เป็นไรด้วยนะ
ไม่เมื่อกี้มันยิงผมอยู่ตรงเนี้ย
ไปโดนวะ
รถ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 ชนพี่มันชนพี่มันชนพี่
เต้ เต้เป็นคนขับรถ เต้เต้เอามันเอามันมาแล้วมาแล้ว
ไปไหนละ
มันจะชนพี่มันจะชนพี่ช่วยด้วยมันจะชนพี่
อ้อมเหรอ
โอ้ยชนจริง
ทนได้ไงวะ
เร็วโอ้แม่งซ้ำแม่งซ้ำแม่งซ้ำ
เต้รอมันรอมันรอมัน
มันจะมาซ้ำพี่
เฮ้ยเห็น
ไอ้เต้อยู่ไหนวะเกือบตายไปช่วยพี่นกก่อนไปช่วยพี่นก
ลูกพี่น้อง
อาจารย์เอ้ยไอ้เต้มันกลับมานะมันกลับมานะระวังระวัง
ทำไมยัง ไหนอะกู
ตายไหมเลยสัตว์
มันเดินหลบได้
มันตายไหม
เจอ RPG ผมดิ
ตายเหรอ
อ๋อ
แถม
เด้งเหรอ
โคตรฮาเลยไม่ได้เปิดไมค์ด่าได้ไหมเพิ่งกูปอไม่เปิดไมค์ด่าฮัลโหล my friend ฮัลโหลมันไม่มีอะไรเลยอ่ะมันไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ไอ้ควายเอ้ยควาย
ตัวมันนะ
<laughs>
ควายเอ้ย เจอ RPG กูไอ้สัตว์
มันได้ขี่กลับมายิงเมื่อกี้น่ะโอ้ซากรถ บาย ไปเข้าวงเข้าวง
เป็นไงเจอ RPG กูทำพี่กูเหรอ
โอ้มีประโยชน์มากเลย RPG สุดยอด
ไอเต้ปิวไม่มาหาตรงไอเต้ปิว
<laughs>
ไอเต้ปิวแล้วอาจารย์นายยิงรถมาโหลดว่า ถ้าติดไปด้วยกันที่ตายไอเต้
เฮ้ยมาอีกแล้ว ขวาบน
มันไม่เอาปืนเลยเมื่อกี้มันขับแต่รถเนาะ
เออมันขับแต่รถไล่ยิงพี่เลยอะ
ผมก็มีแต่สไนป์เมื่อกี้
อย่าก่อน
M16
อย่างโง่เลยเมื่อกี้ เฮ้ย เจอ
เจอละเห็นละเห็นละเห็นละ
หลังหิน
เจอละเจอละข้ามมันเองข้ามมันเอง
ระเบิดหินระเบิด
โอ้โห
อะไรวะจริงๆหัวเมื่อกี้
มีกระเป๋าสามไปเนี่ย
ของครบหมดแล้ว
เออลืม item
รถไปแล้วเนาะ
ตกทั้งรถอะ
เจออีกแล้วเจออีกแล้ว
เข้าวงแล้วเข้าวง วงมาแล้ว วงสี่แล้ว
โอ้สองคนเลยสองคนเลย สองคนเลย W
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน เออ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 
โดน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 ไม่หน่อยนะกู
ตายหนึ่งตายหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
ใจเย็นพ่อ กำลังวิ่งเข้าไป
หลังหินหรือเปล่า ตายตาย
ไป
เหลือคนเดียวเหลือคนเดียว ระวังนะ มันปาควันมันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้วไอ้เต้มันวิ่งแล้ว
ไปไหนวะตรงไหนวะกู
วิ่งอยู่ตรง2 S W วิ่งมาหินแล้ว
2.5มีตัวหนึ่ง 2.5ตัวหนึ่ง
ไอ ไอเตะปะเนี่ยกูยิงผิดคนปะวะ
ระวังระวังพี่นกมันอยู่หลังหิน
ชิบหาย โดนพายยิงหัวเมื่อกี้
โอ้ยพี่นกอยู่หลังหิน
ระเบิดมา
ชุบได้ไหมน่ะไม่น่าได้ละ
ไม่ได้แล้ว <chuckles>
โอ้โห
เหตุการณ์สังเกตการณ์
ไหนวะอาจารย์หน่อย ได้ไหมน่ะโอ้ย
ไปหาอะไร วิ่งมานะ
ตายละ
วิ่งมาหาศพยันได้ละ
ตายละตายละ โอ้ตายหมดเลย
มาช่วยผมก่อน
ชุบได้เหรอ วงไม่แรงนะ ถ้าวงแรง ชุบได้ไหมเนี่ย ได้ไหม เออไม่ได้เก็บกับ
อยู่กันในวงเลยเหรอ
ไม่ทันหรอกวะ
ไม่ได้เก็บ ไม่ทันหรอกอาจารย์น่าจะตายก่อนอ่ะ
ไป
ตายทั้ง
อาจารย์ไม่ทัน
ส่งผมของ
คู่แหละ
หรอไม่ทัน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 ไม่ทัน
เพียบ พี่ไปส่งผมทิ้น
ไม่ วงแรงวงแรงแล้วอาจารย์น้อยก็ช่วยไม่ทันเมื่อกี้
ตายฟรีๆเลยวะ
เออตายฟรีเลย
ได้ของครบไม่ได้ยิงเลยวะ
โอ้ ค่าแค่เท่าไหร่เองวะหก
ไม่สั่งเลย
โอ้มืดด้วยทำไมมันต้องมามืดตอนสุดท้ายเลยเนี่ย
ค่าหกนี่คือแบบโห RPG เนี่ยสุดยอดละ <laughs>
สี่คน
ว่ะ
วงจะแรงมาก เราต้องออกสายกัน โอ้มองไม่เห็นอะไรเลย ใครมาจริงเฮ้ย โอ้ยเจอแล้ว
บอกให้ใส่กางเกง
<laughs>
ภารกิจไม่สำเร็จสักทีซูมแปดสองครั้งเนี่ย
ไหนวะ
ค่าน่ะ
โอ้ย
เปลี่ยนดิพี่
อ๋อมันเปลี่ยนไม่ได้มันจะเอากระเป๋า
โอ้ยวงมา เชื่อเราซื้อใจเจียนละ รอยิงผมแน่ๆเลย
<laughs>
นั่นไงนั่นไงยิงมันก่อนยิงมันก่อน
เห็นเห็น
สอง
โยกโยกตาม โอ้ยมันรอผมตาย
ซ้ายยกขวา
ซาโยนาระ โอ้มันเหลือสองคนสุดท้ายด้วย บาย
เฮ้ยรับอะไรมาเนี่ย มันจะได้รับ
ไม่รับอะไรวะพี่